สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ 29 สามัญปี 57 นะครับ โจทย์บอกว่าสารละลายไฮโดรคลอริกเข้มข้น 0.2 โมลาร์ปริมาตร 10 ลูกบาศก์เซนติเมตร ผสมกับโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น 0.1 โมลาร์ปริมาตร 30 ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วคนให้เข้ากัน สารละลายสุดท้ายเนี่ยจะมี pH เท่ากับเท่าไหร่กันแน่ โจทย์ข้อนี้นะครับเป็นการเอากรดนะครับกับเบสนะครับเอากรดกับเบสเนี่ยมาทำปฏิกิริยากันก่อนนะครับแล้วค่อยถามหา pH เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ก่อนครับว่ากรดกับเบสเนี่ยใครมันหมดใครมันเหลือกันแน่ จะได้คำนวณ pH กันถูกนะ งั้นก็เริ่มต้นเขียนสมการนะครับ ผมไม่ได้ใช้สูตรลัดอะไรนะครับ ผมใช้หนังสือสสวทคำนวณธรรมดาเนี่ยแหละครับ ไฮโดรคลอริกทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์เกิดปฏิกิริยาแล้วกลายเป็นเกลือแกง NaCl กับน้ำ H2O ธรรมดานะครับ จากสมการตรงนี้นะครับเราก็นะครับตีตารางนะเริ่มต้นใช้ไปเหลืออยู่ แต่รอบนี้ผมจะไม่คำนวณโดยใช้สูตรโมล่านะครับ ผมจะใช้สูตรมิลลิโมลแทน ใครยังจำสูตรนี้ไม่ได้ อย่าลืมนะ ต้องจำแล้วนะลูก โมล่าเท่ากับมิลลิโมลส่วนด้วย cm กำลัง3นะครับ สูตรนี้เขาก็ใช้กันเป็นทั่วไป ไม่ใช่สูตรลัดอะไรนะครับ มาแทนค่าธรรมดานะครับ 10 คูณ 0.2 10 คือ cm ตรงนี้นะครับ 0.2 คือโมลาร์ตรงนี้ย้ายขึ้นไปคูณนะครับ 10 คูณ 0.2 ก็จะได้ 2 มิลลิโมลนะ โซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ย 0.1 คูณ 30 ก็จะได้ 3 มิลลิโมล ผลิตภัณฑ์เนี่ยเริ่มต้นเป็น 0 เป็น 0 ทีนี้พอ 2 ตัวนี้ทำปฏิกิริยากัน อยากรู้ว่าใครเป็นสารกำหนดปริมาณ เป็น limiting reagent นะครับ ก็ดูเลยครับ ถ้าสัมประสิทธิ์มันเท่ากัน ใครมากคนนั้นก็เหลือ ใครน้อยคนนั้นก็หมด เพราะฉะนั้นไฮโดรคลอริกเนี่ยหมดเหลือ0นะครับ โดนใช้ไป 2 เหลือ 0 ถ้าไฮโดรคลอริกโดนใช้เท่าไหร่ 1 ต่อ 1 สัมประสิทธิ์มันบอกอยู่ไฮโดรคลอริกโดนใช้เท่าไหร่ โซเดียมไฮดรอกไซด์ก็จะโดนใช้เท่ากัน เริ่มต้นมี 3 โดนใช้ไป 2 สุดท้ายก็จะเหลือ 1 มิลลิโมลตามลำดับ แต่ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่ต้องไปคำนวณนะครับ เพราะว่า เกลือที่เกิดจากกรดแก่เบสแก่เนี่ยมันเป็นเกลือกลาง น้ำมันก็เป็นกลาง มันไม่ส่งผลอะไรต่อ pH ทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์เนี่ยผมจะไม่คำนวณเลยนะครับ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเบสเนี่ยมันเหลืออยู่ 1 มิลลิโมล ผมก็ทำกลับไปเป็นโมลาร์โดยเอา CM มาหาร แต่ CM ตรงนี้นะครับ เราจะไม่ใช้ 10 เราจะไม่ใช้ 30 เพราะกรดกับเบสเนี่ยมันผสมกันแล้ว ปริมาตรรวมเนี่ยเป็น 40 เข้าใจไหม 10 กับ 30 มันก็ต้องได้ 40 <laughs> ใครบอก 50นึกว่าทุบไปตุยเย่เลยนะฮะ ตรงนี้ก็หารด้วย 40 นะ เศษ1ส่วน 40 คิดเลขก็จะได้ 0.025 โมลาร์ แต่อย่าลืมนะครับว่าโมลาร์ที่คุณได้มาเนี่ยมันเป็นโมลาร์ของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ แล้วโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยใครๆก็รู้นะว่าเขาเนี่ยเป็นเบสแก่ เพราะฉะนั้นตัวโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้นเท่าไหร่ ตัวไฮดรอกไซด์ไอออนก็จะเข้มข้นเท่ากัน ซึ่งก็คือ 0.025 ผมเนี่ยคิดเลขช้า ผมขอแก้เลขตรงนี้ให้เป็นสัญญากรนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถูกหลักวิทยาศาสตร์หรอกนะครับ ย้ายจุดไปหลัง 3 จุดก็จะได้ 25 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 แล้วประเด็นก็คือไอตัว OH ลบเนี่ยมันไปคำนวณ pH มันไม่ได้ มันต้องคำนวณ POH ก่อน ซึ่ง POH ก็จะเท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของ OH ลบก็คือ 25 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 นะครับ แก้หา POH ธรรมดาก็จะได้ 3 ลบด้วยล็อก 25 แต่คุณก็รู้ใช่ไหมครับว่าล็อก 25 เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือ 5 ยกกำลัง 2 แล้ว 5 ยกกำลัง 2 ตามกฎของล็อกเนี่ยมันก็คือ 2 ล็อก 5 ตามที่ทันนะครับ แล้วล็อก 5 ล็อก 2 ล็อก 3 ล็อก 5 เป็นล็อกที่พวกเราจำกันได้อยู่แล้ว คือมันเจอบ่อยเกิน ครูไม่ได้สอนให้ท่องหรอกครับ แต่ว่ามันเจอบ่อยบ่อยจนจำนะครับ ล็อก 5 เนี่ยมัน 0.7 ถูกไหมครับ 0.7 คูณ 2 ก็จะได้ 1.4 3 ลบด้วย 1.4 ก็จะเหลือ POH เท่ากับ 1.6 แต่บางคนรีบนะครับ เฮ้ย ได้ 1.6 แล้วมันมี ตอบไก่ไปเลยได้ไหม <laughs> ตุยเย่เลยนะครับ แบบนี้ไม่ได้ มันตอบกอไก่ไม่ได้ เพราะเขาเนี่ยถาม pH คุณเล่นเอา POH ไปตอบมันไม่ได้ นะครับ ก็ต้องเอา pH มาลบออกจาก POH จำได้ไหมครับ pH บวก POH มันจะต้องเท่ากับ 14 พอดี ถ้า POH คือ 1.6 pH ก็จะเท่ากับ 14 ลบ 1.6 ก็คือนะครับ 12.6 นะครับเดี๋ยวสิ บ้าไปแล้ว 14 ลบ 1.6 เนี่ยนะ <laughs> เต้ได้คิดเลขไม่ได้เรื่องจริงๆนะครับ 14 ลบออก 1.6 ก็ต้องเหลือ 12.4 ทีครับ นี่แหละตรงจอจาน ตอบจอจานได้เลย เห็นไหมครับ ข้อที่ 29 ง่ายและตรงนะครับ ไม่ได้ใช้สูตรลัด ถ้าชำนาญจริงก็ทำทันนะครับ ถ้าชำนาญจริงผมว่าก็ทันนะฮะ2 นาทีครึ่งๆนะลาไปแล้ว สวัสดีครับ